เฮ้ย พันอุ้มลุ่มพี่น้อง นั่นครับ นั่นครับ ใหญ่ครับผม บักใหญ่ บักใหญ่อีกแล้ว นั่นพี่น้อง บักใหญ่อีกแล้ว อุ้ย ดิ้นอีกแล้ว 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 ติดลิงเลี้ยงหลังเลยครับ น่าสิใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งนำกันครับผม เลี้ยงหลังเลยพี่น้อง สองแต้มติดเลย โอเคครับผม อ่ะ เบิ่งนำกันครับ ใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง เบิ่งก่อน สวยๆพี่น้อง เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งนำกันครับผม สองแต้มติดๆเลยครับผม เลี่ยงๆเลยพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พามายามหนูพี่น้อง หมายเก่าครับผม ดักแซ่มื้อนี้มื้อที่ 4 ครับ <coughs> ยามมาแล้วสามมื้อพี่น้อง หมานทุกมื้อเลยครับ มื้อวานก็ได้ตัวใหญ่ๆสองตัว แล้วก็ตัวน้อยอีกสองตัว เป็นสี่ตัวพี่น้อง มื้อที่ 3 ก็ยังหมานๆอยู่ อ่ะ มื้อนี้มื้อที่ 4 ครับ หนาวแฮงพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงครึ่งพี่น้อง ตอนนี้ 7 โมงครึ่ง หนาวแฮงครับผม อ่ะ โอเคครับผม ไปลุ้นนำกันครับ นิ่งครับพี่น้อง หลังนี้ ก่อนได้อยู่นี่ครับ ได้อยู่นี่ ได้ย้ายมาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็นิ่งครับ ออกมานี่ ดีดครับผมหลังนี่ อุ้ย บ่มีตัว ดีดแต่บ่มีตัวครับนี่ นี่ครับ ป่องออกมานี่ครับ นิ่งเลยครับ เมื่อวานนี่ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวหนึ่งครับผม ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวหนึ่ง เบิดยัง เดี๋ยวผมก่อน ผมย้ายขยับมอง โอ้ นิ่งเลยครับ อ่ะ เสียงอีหยัง คือมีเสียงนกครับ เดี๋ยวยามลงไปนะครับผม แล้วก็ไปคู่คันนั้นครับ คันนั้นหมานแฮงพี่น้อง คันนั้น อ่ะ เบิ่งคันนี้นำกันครับผม ยาวลงไปนี่ครับ นก นิ่งๆครับผม เฮ้ย พันอุ้มลุ่มพี่น้อง นั่นครับนั่นครับ ไงครับผมบักไงบักไงอีกแล้ว นั่นพี่น้องบักไงอีกแล้ว อ่ะสงสัยตัวนี้สิบ่เศร้าห้อง อ่ะขอเก็บก่อนครับผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับผมใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ งามอยู่ ลุ้นกันต่อครับผม อุ้ย ดิ้นอีกแล้วดิ้นอีกแล้ว ดิ้นอีกแล้วติดลิงเลี้ยงหลังเลยครับ ใหญ่หรือน้อยใหญ่หรือน้อย นาทีใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวออกมาให้เบิ่งน้ำกันครับผม เลี้ยงหลังเลยพี่น้องสองแต้มติดเลยโอเคครับผม เบิ่งน้ำกันครับใกล้ๆอีกครั้งนึงพี่น้องเบิ่งก่อน สวยๆพี่น้องเดี๋ยวมาให้เบิ่งน้ำกันครับผม สองแต้มติดๆเลยครับผมเลี่ยงๆเลยพี่น้อง นี่ครับ ทอๆกันครับผมงามๆ อ่ะลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ผ่านบ่ หลังนี้นิ่งครับผม หลังนี้นิ่งครับเดี๋ยวผมปรับหลังนี้ไม้ก่อนพี่น้อง หลังนี้เป็นหนูลงมาจากข้างเทิง ก็เลยบ่ผ่านบ่อย่างนี่ผมเห็นละปองนี่ นี่ปองนี่ส่งคือนี่ เลาะแก่กันแท้ครับปองนี่ ใส่ไปแบบนี้ครับผม ลุ้นกันต่อครับ บ่วง บ่วงอยู่ใส นิ่งครับ หลังนึงอยู่นี่ครับผม นี่นิ่งเลยนี่รอยขุดอยู่นี่ ไม่ไหมอยู่ครับนี่ แต่ว่าเหนียวมาได้ใส่ขึ้นไปครับนี่ยังมาได้ใส่ขึ้นไปทางนี้ ครับเลาะคันแท้ทางนี้ไม่ได้ใส่ไป ยากงานอยู่ครับยังเลยยังไม่ได้ใส่ อันนี้ก็นิ่งครับผม หลังนึงอยู่นี่นิ่ง หลังนี้ก็นิ่งครับ นิ่งครับ หนูในป่านี่ก็ยังพี่น้องนี่ผมยังบ่ได้ไปตองเลยครับป่านี่ ส่งหลุดครับนี่ ส่งหลุด เอ้ย ดีด ดีดแต่บ่มีตัว อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาปรับ ยามอีกทีก่อน นิ่งครับ นกพี่น้อง หลังนี้ก็นิ่ง อ่ะ เดี๋ยวยามลงไปนี่พี่น้อง เดี๋ยวยามลงไปนี่สองฝั่ง เดี๋ยวผมไปปรับหลังนั้นแป๊บนึงครับผม มื้อแรกๆได้แต่หนูน้อยพี่น้อง มื้อวานก็ได้หนูใหญ่สองตัว มื้อนี้ได้มาอีกสองตัวแล้วครับ แรกๆมีแต่หนูน้อยแล่นกวนคือก่อนพี่น้อง อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ หม่องนี่เป็นตาโดนให้ นิ่งครับ อันนี้ก็นิ่งครับ เฮ้ย ผมบ่กลับดอกพี่น้อง กลับเหล็กผม ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้นิ่งครับ นิ่งนิ่ง ไม่มีอะไร หลังนี่ดีดอีกแล้วพี่น้องนี่ หลังด้านบนนั่นนิ่งแต่หลังด้านล่างนี่ดีดอีกแล้วบ่มีตัว หลังนี้ใหญ่ลงมาข้างล่างครับผม หนูน่ะอยู่ข้างล่าง มีหลังหนึ่งอยู่ในป่าฝั่งนี้ แล้วก็นิ่งครับ อันนี้ก็นิ่งครับ มันเบิดแล้วติพี่น้องทางนี้ หลังนี้อ๋อนี่เด้ นิ่งครับผม แต่ว่าร้อย จากร้อยเก่าร้อยใหม่พี่น้องทั้งร้อยผมยาง ร้อยเต็มเลยครับ ทั้งร้อยผมยาง นี่พี่น้อง เบิ่งร้อย นิ่งครับ อันนี้ก็นิ่งครับ คือบ่มีแต่มีน้องทางนี้มื้อนี้ นิ่งกิ๊บ พี่น้องข้างโอ้ย หลังนี้จะใส่แต่มือแรกฮอดมือนี้บ่พลาดเลยครับหลังนี้ มือนี้ทางนี้นิ่งแห้งครับผม มือนี้นิ่งแห้งครับ เหลืออีก ฝั่งตรงข้าม สุดท้ายอีก 6-7 หลัง ลุ้นกันต่อครับ มิสซิลี อันนี้ก็มิสซิลี บ่มีหยังมาซูนเลย หนูน้อยก็บ่ซูนบ่พานนะพี่น้อง บ่วงนิ่งคือเก่า เมื่อวานนี่ฟังเฮ้ยดีดอยู่พี่น้องนี่นี่นี่ ดีดอยู่แต่บ่มีโตนี่ครับนี่ หนูน้อยหรือจังได เมื่อวานฟังนี่ได้2แต้มนี่ครับฟังนี่เมื่อวาน นิ่งครับ หลังนี่ก็สิเก็บแล้วพี่น้องมื้อนี้กินเกลี้ยง เมื่อวานยังบ่เบิดมื้อนี้เบิดแล้ว นิ่งครับ โอ้ยนี่ดีดนี่กระดีด นี่กระดีดบ่มีโตครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งแต้มน้ำกันอีกทีนึงครับผมโอเคครับ ยามเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ หมายนี้พี่น้องมือที่4พี่น้อง มือที่4ก็ยังหมานคือเก่าครับผม โอ้ยสุดยอดพี่น้องสุดยอด มือหนึ่งมือสองมือสามหมานมือที่4กับหมานคือเก่าครับผมอ่ะเบิ่งแต้มน้ำกันครับ นี่ตัวงามพี่น้อง ตัวงามๆ2แต้มครับผม หนู กำลังสีใหญ่นี่แหละเกือบสีใหญ่แล้วพี่น้องหนูเรื่อยๆเท้าไปละเกือบสีใหญ่แล้วครับผม อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำครับฝากช่องน้อยๆพานรักหาอยู่หากินน้ำพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับผม